สี่เรื่องที่จะทำให้คนที่เกลียดคุณแพ้ทางคุณ ข้อหนึ่ง คุณนิ่งเงียบ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับใครนะคะ เขาไม่ชอบคุณ เขานินทาว่าร้ายคุณ เขาเอาคุณไปพูดในทางที่เสียหายๆ แล้วคุณไม่โต้ตอบ แล้วคุณนิ่งเงียบ คุณจะเป็นฝ่ายที่ชนะโดยทันทีนะคะ เพราะการนิ่งเงียบเนี่ยจะสงบทุกความเคลื่อนไหวนะคะ จะทำให้ฝ่ายที่เขาเนี่ยเกลียดเราเนี่ยเขาแพ้ภัยไปในที่สุด เพราะเขาจะพูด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 ด่าคุณต่างๆนานา แต่คุณยังคงนิ่งเงียบ ชิลๆ สบายๆ ไม่สน ไม่แคร์ แบบนี้จะทำให้เขาเนี่ยแพ้ทางคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเขาด่าคุณ เขานินทาว่าร้ายคุณ คุณไปโต้ตอบเขาไปด่าเขาคืน เขาจะได้ใจ และเขานั่นแหละจะเป็นฝ่ายที่ชนะค่ะ ข้อสอง เขาเห็นคุณประสบความสำเร็จ คนที่เกลียดคุณ คนที่ไม่ชอบคุณ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เขาเห็นคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ มีเงิน มีทอง มีบ้าน มีรถ ทำตามเป้าหมายที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ย แล้วประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ แล้วก็แพ้ทางคุณไปในที่สุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คนที่เขาเกลียดคุณเนี่ย เขาก็เกลียดคุณนั่นแหละ แต่คุณทำตัวย่ำอยู่กับที่ คุณไม่ไปไหนมาไหนเลย คุณไม่กระตือรือร้นในชีวิตเลย เขายิ่งจะเกลียดแล้วก็สมน้ำหน้าคุณนะคะ ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปแคร์นะคะ โฟกัสแค่เป้าหมาย ความฝัน ทำยังไงก็ได้ให้เราเก่งขึ้น ประสบความสำเร็จขึ้น ดูดีขึ้น ยอดเยี่ยมขึ้น และนี่แหละจะทำให้คนเหล่านั้นแพ้ภัยไปในที่สุดค่ะ ข้อสาม เขาเห็นคุณมีความสุข คนที่เกลียดเรานะคะ เขาเนี่ยจะแบบทนไม่ได้มากๆเลยอะที่จะเห็นเราเนี่ยมีความสุข เราไปเที่ยวที่นั่นที่นี่โพสต์แบบใน Instagram ใน Facebook แบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ไปกินกาแฟร้านอร่อย คุณทำตัวแบบให้มีความสุขอยู่เสมอเนี่ย คนแบบนี้คนที่เกลียดคุณ คุณนุชพูดเสมอนะคะว่าเราจะทำดียังไง เขาก็เกลียดเรา เมื่อเขาเห็นเรามีความสุข เขาจะแพ้ภัยไปในที่สุดนะคะ เขาจะไม่เข้ามาข้องแวะ เข้ามาข้องเกี่ยวกับคุณ เพราะพลังงาน คุณมีพลังงานแห่งความสุขใช่ไหมคะ พลังงานไม่ตรงกัน เขามีพลังงานแห่งความเกลียด พลังงานแห่งความอิจฉาริษยา มันไม่แมทคู่กัน vibration ไม่แมทกัน ไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้กันได้ ดังนั้นแล้ว เราต้องทำตัวเองให้มีความสุข คนเหล่านั้นจะไม่เข้ามาใกล้เราค่ะ ข้อสี่ แพ้ความใจดีและความจริงใจของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเขาเกลียดคุณมากๆนะคะ คุณรู้แหละว่าเขาเกลียด แต่คุณยังเป็นคนที่ทำดีกับเขาเสมอ คุณให้เขาด้วยความจริงใจ คุณช่วยเหลือเขาด้วยความจริงใจ คนที่เกลียดคุณนะคะ เขาจะมองเห็นคุณงามความดีของคุณ โดยที่คุณเนี่ยทำแบบว่าทำไม่หวังผลตอบแทน ทำด้วยใจที่แท้จริง ต้องการที่จะช่วยเหลือเขาด้วยใจที่แท้จริง สิ่งเหล่านี้ความดี ความจริงใจ ความมีน้ำใจเนี่ยจะทำให้คนที่เขาเกลียดเรา เขาค่อยๆหายเกลียดเรา แล้วก็ไม่เข้ามาใกล้เราในที่สุดนะคะ และนี่แหละก็คือ สี่สิ่งที่จะทำให้คนที่เขาเกลียดเราแพ้ทางเรานะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์นี้อยู่ ลองเอาสี่ข้อคิดเนี่ยไปใช้ดู การกระทำเนี่ยไปใช้ดู รับรองนะคะว่าคนที่เกลียดเราเนี่ยจะแพ้ภัยไปในที่สุดนะคะ วันนี้วันสงกรานต์วันสุดท้ายครูนุชขออวยพรทุกคนเนี่ยเล่นสงกรานต์ด้วยความสุข อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี อะไรที่เป็นสิ่งที่ เอ่อ เราทำแล้วเราไม่มีความสุข เราทำแล้วรู้สึกว่าเราไม่ดี เอาออกไปให้หมดนะคะ เอาออกไปกับสายน้ำนะคะ แล้วคุณเนี่ยจะเจอความโชคดีอย่างแน่นอนนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่วันสุดท้าย วันปีใหม่ไทย วันสงกรานต์ไทยวันสุดท้ายค่ะ